Do it! Just do it!
ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA 15 อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ได้เวลาแล้วนะฮะสำหรับ Team of the Season บุนเดสลีกานะฮะ แล้วผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ ช่วงนี้เปิดแพ็ค Team of the Season บุนเดสลีกานะ ไม่ค่อยได้ใครเลยว่ะ ได้อยู่ตัวเดียวนะครับเลวานดอฟสกี้นะฮะ เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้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  ล็อบเบนเดอร์บอยอะไรอย่างงี้ไม่เคยได้กับเขาเลยนะฮะ เหลือเวลาอีกแค่1วันเท่านั้นนะครับผมวันสุดท้ายแล้วนะฮะ และก็แน่นอนนะครับผมแพ็คพิเศษมาอีกแล้วนะครับ mega pack แพ็คละ 35,000 มีด้วยกันทั้งหมด 10 แพ็คเท่านั้นนะฮะ วันสุดท้ายแล้วนะครับของบุนเดสลีกานะครับ 10 แพ็คลุยกันเลยดีกว่า แพ็คแรก Come on Come on โอ้ทีมโฮเวิร์ดไอ้เหี้ยโอ้ยตายแล้วแพ็คแรกออกมากากครับผม แพ็คที่ 2 นะครับ แพ็คแรกถือว่าไม่นับแล้วกันข้ามไปไอ้เหี้ย แพ็คที่ 2 Come on Come on โอ้ไอ้เหี้ยคาวานี่นะฮะไอ้ห่ามันจะตัด 86 ก็แต่ว่าไม่ค่อยมีค่าอะไรนะครับ Come on Come on แพ็คที่ 5 โอ้คาวานี่มาอีกแล้วไอ้สัตว์มึงมาหลอกมาหลอนอะไรกูนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่มีค่ามึงก็มาจังเลยสัตว์ตัว700มาจังเลยได้ยากนะบุนเดลิก้ามันได้ยากว่ะ ผมได้พรีเมียร์ลีกผมได้ตึบตึบตึบเลยนะไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยมันได้ยากจริงนะบุนเดสลีกานะครับเซซุสนาบาสนะครับก็พอขายได้ครับเซซุสนาบาสนะครับอิโมบิเล่อย่างเงี้ยแพ็คสุดท้ายแล้วของ 35,000นะครับแพ็คนี้ไม่ได้นะแพ็คนี้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะมึงกูเศร้ามาโอ้เป็นอาเทียเคลียร์ได้โอ้สัตว์เนื่องจากว่าผมเปิดแพ็คละ 35,000ไม่ได้กระดอเมลอะไรเลยนะฮะผมเอาวะกั้นใจเปิดอีกสัก 2-3 แสนวะลองไอ้เหี้ยนี่หน่อยวะแพ็คละ 15,000วะเผื่อจะมาเหมือนอเล็กซิสซานเชสนะฮะมาล็อบเบนมาเดบรอยมาอยากได้เดบรอยว่ะ Come on โอ้ฟาเบกัสก็ยังดีครับมาโอ้โหลาฮิมสเตอร์ลิงไอ้ศาสตร์มึงย้ายมาแมนยูเลยก็ได้นะเอานะครับเอานะครับผมถ้าเกิดว่าตัวจริงนะฮะจะย้ายมาแมนยูนะครับก็เอานะครับแต่ว่าคงจะยากหน่อยครับแต่ว่าถ้าถามว่าอยากได้ไหมมาก็ดีนะครับผมสูดลมหายใจลึกๆ โอ้โหไม่แลด้วยซ้ำ silver หลุดมาด้วยครับ มึงบ้าหรือเปล่าวะ ฮะ มึงบ้าปะวะ โอ้ยมันได้ยากได้เย็นแสนเข็นจริงๆนะไอ้เหี้ยยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอีกสัตว์ Come on โอ้โหลูเฟอร์เนี่ย แม่งยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอีก silver ก็โผล่มาจังเลยสัตว์ไอ้แพ็คพิเศษมันแดกเงินผมไปประมาณ 300,000 กว่าแล้วนะครับและนี่ผมเปิดแพ็คธรรมดาอีกประมาณ 2-3 แสนแล้วนะครับยังไม่ได้คุยอะไรเลยครับ ไอ้เหี้ยแม่งเจ๊งซ้ำเจ๊งซ้อนเจ๊งซ้อนเงื่อนจริงๆอะไรของมึงวะ จริงใครก็ได้ครับใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้ไอ้เหี้ยกูไม่เอาแล้วเก่งๆอ่ะขอใครก็ได้มาหน่อยดูวะมันมีจริงหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรของมึงวะ เบลาฮิมี่อะไรของมึงวะตายห่าครับตายห่าครับ ถ้าเจ๊งนี่ตายห่าครับประมาณ 4-5 แสนแล้วครับมันถอยหลังกลับไม่ได้นะครับแต่ว่าคือโอ้โหตายนี่ใครไอสัตว์ มึงไอ้เหี้ยวิ่ง36มึงวิ่ง36มึงเกษียณได้แล้วไอ้เหี้ย มึงจะไปวิ่งทันกองหน้าที่ไหนวะเข้าใจปะมาเหลืออีก2แพ็คไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ไหวว่ะ แม่งถ้าไม่มีเหี้ยอะไรโผล่นี่กูดีใจเท่าไหร่มึง มาหน่อยดิโอ้โห มึงล้อกูเล่นวะเนี่ย ใครเนี่ยไอ้หมายวิ่ง49นะฮะ คุยพ่อไอ้คนตะกี้เลยสัตว์ แพ็คสุดท้ายแล้วครับแพ็คสุดท้ายแล้วครับ มาดิล็อบเบนไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องล็อบเบนก็ได้ใครก็ได้กูไม่สนใจอ่ะฟ้าฟ้า โอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ยสุดตีนเลยว่ะเนี่ยอะไรของมึงวะ Team of the Season บุนเดสลีกามันมีจริงเหรอวะมึงอำกูวะเนี่ยกูไม่ได้คุยผมเปิดมาเกือบล้านมึงเข้าใจว่าแล้วก่อนหน้านี้ผมเปิดประมาณ2ล้านอ่ะบุนเดสลีกามา 4-5 วันเนี้ยผมเปิดไปประมาณ3ล้านนะผมได้เลวานตัวเดียว 1.5 ล้านซึ่งมันก็โอเคนะแต่คราวนี้ผมเปิดไปเกือบล้านไม่ได้คุยเลยแต่มันเหลืออีก2ชุดหลักๆนะครับกาโชซิริอาแล้วก็ลาลิก้านะเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่เพจ Facebook ฟีฟ่าท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสำหรับตอนนี้ลาก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ มาเร็วสิโ โอ้อเล็กซิสซานเชสอเล็กซิสซานเชส stat 93 ครับผมเนี่ยเหรอวะไอสัตว์เอ้ยแพ็คธรรมดาก็ได้นะครับ